ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ อันนี้ชื่อน้อง
กิ่งไผ่ค่ะ
เป็นคนไข้พี่หมอโชคเนาะ วันนี้มาปรึกษาทำอะไรคะ
ก็ฟัน
ทำวีเนียร์
มีเนียก็ฟัน
นะครับวีเนียร์ก่อฟันนะครับ ก็น้องกิ่งไผ่ก็จริงๆก็เป็น อินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
ท่านดังท่านหนึ่งเลยทีเดียว ตามน้องได้ในไหนคะ
Instagram ค่ะ GKPNCY ค่ะ underscore
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ น้องกิ่งไผ่นะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็อยากจะมีรอยยิ้มที่สวยงามขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่มาเจอวันแรกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าฟันน้องกิ่งไผ่เนี่ยเป็นคนที่ฟันซี่เล็กซี่สั้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีมุมเนี่ยแหลมๆๆๆตลอด
ใช่ค่ะ
ก็จะเวลาเรายิ้มเนี่ยก็จะดูเด็กนะครับ แล้วก็ฟันก็ปลายฟันจะแหลมๆนิดนึง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะทีนี้ก็เลยปรึกษากันว่าอยากจะทำวีเนียร์เพื่อเปลี่ยนแปลงรอยยิ้ม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็ขั้นตอนที่1นะครับเราก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว วันที่เจอกันวันแรกเนี่ยเราทำการพิมพ์ฟันสแกนฟันสแกนหน้า แล้วออกแบบรอยยิ้มให้ดูเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง visit ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำการจำลอง เพราะว่าวันที่1เนี่ยเราออกแบบเรียบร้อย พิมพ์ฟันไปออกแบบ วันที่2ที่เราเจอกันรอบที่แล้วเนี่ยพี่หมอเอาแบบจำลองใส่ไปในฟันให้หนูดูแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
ว้าวเลยใช่ไหม
สวยมากค่ะ
วิธีที่2ก็คือเราจะเอาตัวชั่วคราวตัวจำลองเนี่ยใส่ให้คนไข้ดูว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีที่3วันนี้นะครับเราก็จะมาถ่าผิวฟันนิดนึงนะครับกรอฟันเพื่อให้เป็นพื้นที่ของตัววีเนียร์นะครับแล้วเราก็จะพิมพ์ฟันอีกครั้งหนึ่งก็จะมาใส่ซึ่งวันใส่เรานัดแล้วว่าน่าจะเป็นวันจันทร์หน้าๆเดี๋ยวพี่เอ๋เขาจะนัดให้โอเคนะคะทำไมถึงอยากทำวีเนียร์คะ
ค่ะ รู้สึกไม่มั่นใจเวลายิ้มทางหันข้างค่ะเพราะว่าฟันมันแหลมแล้วก็ต้องถ่ายงานบ่อยค่ะก็เลยไม่ค่อยมั่นใจในรอยยิ้มของตัวเองค่ะ
นะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราทำฟัน เพราะว่าฟันมันเป็นหนองเราก็เลยถอนออกรุ่นคุณปู่เราใช่ไหมพอรุ่นคุณพ่อเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เราไม่ใช่แค่ถอนฟันอย่างเดียวเราใส่ฟันปลอมนะ
ค่ะ
เราจะใส่รากเทียม คือเมื่อก่อนเนี่ยปวดฟันก็ถอนออก สมัยถัดมาเนี่ยรุ่นพี่หมอเนี่ยก็คือถอนออกก็ใส่ฟันให้ครบเพื่อให้เคี้ยวได้แต่ฟันดำๆไม่เป็นไรขอเคี้ยวได้ก่อน
ค่ะ
แต่สมัยนี้นี่สมัยกิ่งไผ่นี่คือเราทำฟันเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อให้เกิดรอยยิ้มที่ไม่ใช่แค่มีฟันครบนะ ตามอุดมคติมั่นใจสวยยังมั่นใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นเทรนด์ของการดูแลตัวเองที่มากขึ้นเหมือนสมัยก่อนเราแค่ปวดท้องไปหาหมอสมัยนี้ไม่ต้องปวดท้องนะเราไปหาหมอเพื่อ ชะลอวัยฉีดวิตามินตัวไหนหรือว่ากินอาหารเสริมตัวไหนให้อายุยืนยาวขึ้นเพราะฉะนั้นเทรนด์การดูแลสุขภาพเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับทำฟันก็เช่นกันวันนี้อยู่ใน
ค่ะ
step ของการทำวีเนียร์ step ที่3ก็คือเราจะกรอฟันพิมพ์ฟันแล้วรอบหน้าจะมาใส่ตัวจริงครั้งนี้นะครับก็จะมีคำถามจากพี่วุฒินะครับคำถามจากทางบ้านฝากมาว่า ทำไมทำวีเนียร์จึงต้องกรอฟันนะครับพี่หมอให้คำตอบง่ายๆคือว่าเวลาเราทำ นึกภาพนะครับพื้นผิวฟันเนี่ยมันบางบางคนมีหนามีอะไรเงี้ยในการปรับผิวฟันให้มันสวยเนี่ยเราจะต้องการแผ่นเซรามิกหรือแผ่นวีเนียร์เนี่ยที่มีความบางหนาบางหนาเนี่ยคือแผ่นของแต่ละแผ่น
อืม
เท่ากันทั้งหมด
ค่ะ
ซึ่งผิวฟันเราเนี่ยถ้าเอาแผ่นเซรามิกมาวางเนี่ยมันจะมีบางอันบางมากเกินไปบางอันหนาเกินไปซึ่งจะทำให้เกิดความไม่สวยงามเกิดการยึดเกาะได้ไม่ดีความแข็งแรงไม่ทั่วถึงสีปิดสีไม่ได้เพราะฉะนั้นการทำวีเนียร์ที่ต้องมีการถากผิวฟันออกสักนิดนึงเนี่ย จุดประสงค์มีอยู่ 2-3 อย่างนะครับอย่างที่1เนี่ยเพื่อให้ได้รูปร่างที่สวยงามหนาไปตัดออกอูมไปตัดออกนะครับเพื่อให้ได้วีเนียร์มีความหนาที่เหมาะสมรูปร่างที่ดีอันที่2เนี่ยก็คือเพื่อเสริมการยึดติดในบางจุดที่มันนั่นที่มันน้อยเกินไปมากเกินไปนะครับ
ค่ะ
หลักๆก็คงประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของความสวยงามต้องบอกว่าสมัยนี้กาวทางทันตกรรมเนี่ยคือดีแทบจะไม่ต้องกอยังได้เลยนะแต่ว่าบางอันก็คือเราก็ถากไว้นิดนึงเพื่อให้ความหนาของเซรามิกเนี่ยมันมากพอนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะกอฟันกันนะคะ
อันนี้คืออะไรครับ
หน้ากว้างค่ะ กัดฟันเลยค่ะ ในการกอฟันยาวๆอย่างวีเนียนะครับก็เกิน10นาที20นาทีเนี่ยเวลาเรากอนานๆเนี่ยคนไข้ต้องอ้ามากๆก็จะเมื่อยอันนี้เขาเรียกว่าตัวรองกัดนะครับอ้ากว้างค่ะ ภาษาคุณหมอเรียกเมาส์พรอป กัดเลยค่ะ คนไข้ก็สบายขึ้นนะครับ เคสนี้ที่อยากเล่าให้ฟังนะครับคือเมื่อเห็นเราจะเห็นฟันน้องเขาซี่เล็กๆเนาะเมื่อเรา mock up เสร็จเนี่ยเราจะเห็นความหนาของวัสดุเราเนี่ย ด้วยตาหมอเนาะจะเห็นว่าตรงเนี้ยหนาหนาหนาตรงนี้ บางเราจะกอแค่ตรงนี้เพราะจุดอื่นเนี่ยแทบจะไม่ต้องกอเลยเพราะฉะนั้นจริงๆเคสนี้เคสน้องกิ่งไผ่เนี่ยในฟันบนกอน้อยมากจริงๆนะครับแล้วก็จะหัวบากนำว่าตรงไหนที่ต้องกรอนะครับ พี่หมอรู้ได้ไงว่ากอเท่าไหร่ใช่ไหมครับจริงๆมันจะมีหัวสำหรับวีเนียร์คือเป็นหัว วัดความหนาเลยแต่ของพี่หมอเนี่ยเราจะรู้ว่า ตัวหัวกอของพี่หมอ depth ความหนาของเขาเนี่ยประมาณ1มิล 1.5 มิล เราต้องการประมาณนี้เราเอาหัวกอเนี่ยบางออกไป เท่านี้เลยก็คือเป็นอันเสร็จที่เหลือพี่หมอก็จะปาดให้มันเท่ากัน คือเรากอตรงนี้ไปนิดนึงเห็นไหมครับ เพราะว่าฟันเขาอะมันดูเหยินๆพอเราถากนี้ออกตรงนี้แทบจะไม่ต้องเติมความหนาเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้เราเก็บงานให้มันเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จ จะเห็นว่าอันนี้คือฟันแท้เนี่ยที่ถากไปเนี่ย เป่าลมให้นิดนึง จะเห็นขอบตรงนี้เนี่ยคือกอไปแค่นี้เนี่ยนิดเดียวแบบจริงๆเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะเก็บให้มันทุกจุดมันเท่าๆกันเสมอกันนะครับก็ทำการขัดเรียบอะไรให้เรียบร้อยส่วนตรงนี้เป็นส่วนปลายฟันที่เราจะเติมอยู่แล้วซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องกอเราจะใช้การแต่งให้มัน เรียบเพื่อให้วัสดุมันมีความหนาเท่ากันทั้งหมด อ๋ออันนี้เป็นวัสดุ mock up ไงครับ เป็นตัวจำลอง ว่าจะได้รู้ว่าต้องกอแค่ไหนรูปร่างออกมาจะเป็นยังไง อันนี้คือบันทึกการกัดฟันนะคะ เดี๋ยวหนูต้องกัดลงมาตรงๆอย่าเพิ่งนะ คือคนเราสีปกติอยู่แค่จุดจบตรงนี้ แต่นี่คือสีที่อยากขาวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ในมุมพี่หมอนะครับคนเราฟันมันต้องอมเหลืองนิดนึงแต่ว่าแน่นอนเวลาเราทำเราไม่ค่อยอยากให้มันเหลือง ก็จะเป็นเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเลือกแค่สีนี้ ก็ไว้ประมาณนี้ตัวชั่วคราวนะครับทำจากพลาสติก เพราะฉะนั้นมีความอาจจะไม่ได้สวยเท่าตัวจริงนะครับแล้วก็มีความเปราะมากกว่าเพราะฉะนั้นในช่วงประมาณ2อาทิตย์ที่รอชิ้นงานเนี่ยอาจจะต้องรบกวนนะครับคนไข้ ระมัดระวังในการเคี้ยวใช้งานนะครับหลีกเลี่ยงฟันหน้านะครับใช้ฟันหลังเป็นหลักแล้วก็กินอาหารอ่อนๆหน่อยนะครับกรอบๆนี่แตกแน่นอนนะคะแล้วก็พี่หมอยึดให้มีแรงยึดอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่ามันเป็นพลาสติกมันจะเปราะเพราะฉะนั้นคนไข้ที่ทำวีเนียร์ในช่วงรอตัวจริงเนี่ยก็หลีกเลี่ยงการเคี้ยวอาหารเหนียวอาหารแข็งนะครับ แล้วก็เวลาเราล็อกตรงนี้ไว้เนี่ยจะใช้ฟลอสไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจใช้แปรงฟันปกติแปรงฟันธรรมดานี่แหละเพียงพอแล้วนะครับแล้วก็เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งประมาณ2อาทิตย์ก็มาใส่ชิ้นงานนะครับดูแลเรื่องเหงือกให้ดีนะครับเดี๋ยวใช้น้ำยา C20 ช่วยเช็ดเหงือกตอนที่เราแปรงฟันไม่ค่อยได้ด้วยนะคะฝากติดตามน้องกิ่งไข่ช่องทางไหนบ้างคะ
Instagram ชื่อว่า kpncy_ ค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวขึ้นให้ดูเนาะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe ใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ